สวัสดีครับ ผู้ชมที่กำลังชมช่อง jek ห้าห้า Channel อยู่ในขณะนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมแนะนำช่องของผม ซึ่งวัตถุประสงค์ในการทำช่องของผมคือการแบ่งปันประสบการณ์กับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมรถ งานยานยนต์ งาน ดี ไอ วาย ประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เป็นการสร้างบ้านอย่างนี้ หรือว่าหรือว่าเป็นการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ภายในบ้าน และการซื้อสิ่งของมาใช้ และมาบอกต่อกัน ว่าสิ่งที่ผมซื้อมาใช้เองนั้น มีคุณภาพประมาณไหน พอใช้ได้ แต่ประหยัดเงิน ซึ่งผมไม่ได้ทำเป็นธุรกิจการค้า คือซื้อมาใช้เอง ดังนั้น ผมจึงจึงหวังว่าประสบการณ์ของผมจะช่วยให้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชม เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายต่างๆ บางครั้งงานเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถที่จะทำเองได้ ไม่ต้องไปจ้างช่าง จะช่วยเซฟเงินในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี และผมยังได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากท่านผู้ชมกลับคืนมา เช่นการคอมเมนต์ต่างๆ ทำให้ผมได้มีความรู้ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้แนะนำแนวทางต่างๆให้กับผม หวังว่าช่องของผมคลิปของผมจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านผู้ชมได้ให้กำลังใจโดยการติดตามผม และกดกระดิ่งให้ผม ขอให้ทุกท่านทุกท่านมีความสุข ไม่มีโรคมีภัย สวัสดีครับ